รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
ดวงชะตาปรัศนีของเราในวันนี้ ยากถึงขนาดที่อาจารย์ลักษณ์ต้องสวดชุมนุมเทวดา
อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียมอาจารย์พระนาพระศรีจงมาดลจิตดลใจให้ข้าพเจ้าอ่านคัมภีร์โหรชะตาให้แม่นยำดูตาเห็นแม่นยำนึกออกบอกถูกเอิน
และพลังงานที่อาจารย์ลักษณ์ได้รับจะแรงขนาดไหน
นี่ความแปลกมากเลยนะคิดดูขนาดผมดูให้คุณเนี่ย พระยังหลุดจากคอผมเลยเนี่ยหลุดเลยหลุดเลย
ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษครับ
ดวงชะตาทำนายยากแบบนี้อาจารย์ลักษณ์จะทำนายได้หรือไม่
คุณนี่ต้องมีพลังงานอะไรแปลกๆว่ะคือคุณส่งคลื่นรบกวนผมเยอะมาก ที่มาในหัวผมและแปลเปลี่ยนวิชาของผมแปลกๆนะ
รับชมไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปริศนาพยากรณ์นะคะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะกลับมาพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ เพราะเราเชื่อว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้า และการทายโชคชะตาไม่จำเป็นต้องเห็นตัวนะคะ กับปรมาจารย์ด้านโหราศาสตร์ไทยท่านนี้ที่หนึ่งของประเทศต้องยกให้เขาเลย อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ความท้าทายกลับมาเยือนอาจารย์อีกครั้งแล้วค่ะคุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วนะคะที่ผ่านมาทุกครั้งในมือของดิฉันเนี่ยจะมีเพียงแค่วันเดือนปีและเวลาเกิดของปรัชนีปริศนาแต่อาจารย์คะคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่เราจะมาพิสูจน์หลักโหราศาสตร์ไทยด้วยกันเพราะว่าปรัชนีท่านนี้ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทย สถานที่เกิดของเขาวันเวลาเกิดของเขาไม่น่าเชื่อว่าหลักโหราศาสตร์ไทยคำนวณถึงขั้นละติจูดลองติจูดเลยแล้ววันนี้ความท้าทายนี้จะส่งถึงมือของอาจารย์ลักษณ์นี่ค่ะดวงของปรัชนีเรา
รับไว้ครับ
เมื่อพูดถึงมนุษย์ต่างดาว หลายคนคงนึกถึง เขาคนนี้ พีท ทองเจือ อดีตซุปเปอร์สตาร์หนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆก่อนจะพลิกบทบาทสู่อาชีพนักแข่งรถมา 26 ปี เขาคือเจ้าของดวงชะตาที่อาจารย์ลักษณ์ถึงกับเอ่ยว่าดวงนี้ดูยาก
ดวงเนี้ยเป็นดวงชะตาที่แปลกมันดูยากคือเมื่อกี้เนี่ยก็บอกกับเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกหน่อยว่าผมจะต้องดำเนินวิถีทายไปยังไงก็ปรากฏมีมนุษย์ต่างดาวไว้แวบขึ้นมาในหัวเลยมันเป็นสัญญาณนะ
ดวงชะตาของพีททองเจือจะเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวอย่างไรรับชมไปพร้อมๆกันครับ
พี่พีทมีคนเคยบอกไหมว่าดวงพี่ดูยาก
ลักษณะดวงค่อนข้างยากเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ย พี่เกิดที่ สหรัฐอเมริกาแล้วก็อยู่จนถึงประมาณ6
อ๋อ
ขวบแล้วก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็
ค่ะ
มาอยู่เมืองไทยแค่ 6-7 ปีครับ แล้วก็กลับไปที่อเมริกาอีก13 ปี
อืม
ก็ยังมีการไปมาตลอด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเข้าใจนะครับในเรื่องของลัคนาแล้วก็เรื่องศาสตร์ดวงดาวต่างๆเนี่ย
อืม
มันพอด้วยเวลาที่ไม่เหมือนคนอื่นๆในการเกิดเนี่ยนอกจากเกิดประเทศต่างๆโอเคในเรื่องเวลาอาจจะเทียบขึ้นมาได้
ค่ะ
แต่ในเรื่องอื่นๆเนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกับดวงดาวที่มันคนละที่กัน
โอ้
มันค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่า
เออ
คือตั้งแต่คุยกับทีมงานตอนแรกแล้วว่านะเวลานะประเทศที่เกิดนะไทม์ไลน์แล้วก็ต่างๆนานามันค่อนข้าง
ค่ะ
complex นิดนึงคือมันซับซ้อนนิดนึงก็แต่ก็คิดว่าไม่เกินความสามารถอาจารย์แน่นอน
อืม ค่ะ อืม
สวัสดีนะครับท่านผู้เป็นเจ้าของดวงในอีกห้องหนึ่ง กับพิธีกรคนสวยกรุงกริงผมอยู่คนเดียวอีกห้องหนึ่งตรงนี้ รู้แค่วันเดือนปีเวลาเกิดของคุณแล้วผมก็ไม่มี cue card ที่จะบอกเรื่องราวใดๆไม่มีสคริปต์อันนี้ก็เรียกว่าไล่สดตามการผูกดวงและลัคนาอยู่ราศีกันอาทิตย์กำเนิดอยู่ราศีมิถุนหมายว่าในจังหวะที่โลกโคจรรอบพระอาทิตย์ณแผ่นดินอเมริกาเนี่ย ดาวอาทิตย์โคจรผ่านมิถุนและประกอบกับเวลาเกิดจุดเกิดเนี่ย ตามเวลาเกิดที่ ไม่ได้เกิดตอนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะเคลื่อนไปณ ลัคนาอยู่ราศีกัน และประกอบกับบุคคลผู้เกิดในราศีกันเท่าที่ผมเคยดูมามากมายในรอบ38ปีบุคคลผู้เกิดในราศีกันเนี่ยนะ เป็นคนที่มีความลึกลับแปลกแตกต่าง เป็นบุคคลผู้มี และยิ่งดวงชะตานี้มีดาวยูเรนัสหรือมฤตยูกุมชะตากำเนิด มฤตยูแปลว่าเผด็จการมฤตยูแปลว่าเปลี่ยนแปลงคือเชนมฤตยูแปลว่าโลกใหม่แปลว่าไม่เหมือนใคร แปลว่ามีอัตลักษณ์ในความเป็นตนในความคิดคำพูดและการจินตนาการแปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร อันนี้คือเป็นพื้นฐานเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะครับประกอบกับดาวพุธเป็นดาวประจำตัวแล้วคุณนั้นเกิด วันจันทร์มันไล่ตามทักษะนะจันทร์เป็นบริวารอังคารเป็นอายุพุธเป็นเดช อังคารพุธจึงเป็นเดชตามทักษะเดชแปลว่าอำนาจคุณเลยกลายเป็นผู้มีอำนาจในวาจา มีอำนาจมีพลังแห่งน้ำเสียงที่ดูศักดิ์สิทธิ์ จนเพื่อนคนรอบตัวก็เกรงอกเกรงใจในความเป็นคุณอย่างนี้ แล้วคุณก็คิดอะไรไกลตนุสุภะคือตอนที่คุณเกิดดาวพุธโคจรอยู่บนท้องฟ้าในหมวดกลุ่มดาวทอรัสคือพฤษภ จึงเป็นเรือนนี้เป็นเรือนสุภะของคนเกิดลัคนาราศีกันเรียกว่าตนุสุภะ ผมต้องเปิดเรื่องนี้นะตนุสุภะ สุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะแปลว่าต่างประเทศสุภะแปลว่าสิ่งที่กว้างไกลสุภะแปลว่าสิ่งที่อยู่ในอนาคตสุภะแปลว่า ความรู้สึกคุ้นเคย ในความเป็นตนซึ่งจะเห็นโลกกว้างไกลกว่าเพื่อนหรือคนในวัยเดียวกันเป็นคนที่มักมีความคิดก้าวหน้าทั้งความคิด ในทางรูปธรรมและจินตนาการคุณจะกว้างไกลไม่เหมือนใคร และประกอบกับคุณเนี่ยในดวงชะตามีดาวพฤหัสบดีอันนี้ต้องดูเลยนะในรากพื้นเดิมเป็นวินาศกับดวงชะตาเมื่อคุณเกิดจูปิเตอร์พฤหัสบดีโคจรอยู่ในหมวดดาวหมู่ลีโอเป็นวินาศกับดวงชะตาพฤหัสบดีเป็นวินาศ พฤหัสบดีคือการศึกษา แปลว่าดวงชะตานี้ไม่ศึกษาตามระบบ จบช้า หรือจบมาเรื่องหนึ่งไปทำงานอีกเรื่องหนึ่ง แปลกแตกต่าง คุณจะมีความคิดเป็นตัวของตัวคุณเองที่ไม่ไปตามระบบการศึกษาในระบบปกติ ที่1 2 3 4คุณจะมีวิถีที่แปลกๆนี่นะในพื้นดวงชะตาของคนคนนี้ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวปรัชญาทางโหราศาสตร์ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนเลยครับ ดาวพุธคือดาวประจำตัวเป็นดาวเกี่ยวข้องกับการเจรจาการคิดพูดอ่านเขียน และดาวดวงนี้โคจรร่วมกับพระจันทร์ในพื้นชะตาเดิมเป็นมหาอุดจันทร์เป็นมหาอุดคือตอนที่คุณเกิดเนี่ยพระจันทร์ สว่างไสวเจิดจรัสในมุมของกลุ่มดาว ที่เกื้อกูลต่อดาวประจำตัว ดังนั้นคุณจึงเป็นบุคคลที่ไม่ใช่คนปกติเป็นคนที่คิดไม่เหมือนใครพูดไม่เหมือนใครมีวิถีของตนที่แปลกแตกต่างจากคนอื่นๆโดยทั่วไปฟันธง เบื้องต้นเป็นประเด็นไว้เท่านี้ครับ
สรุปคำพยากรณ์พื้นดวงของพี่พีททองเจือ เป็นคนลึกลับ แปลก แตกต่าง แก่เกินวัย และมีจินตนาการที่กว้างไกลกว่าคนรุ่นเดียวกัน เป็นคนที่มีพลังในน้ำเสียงทำให้หลายๆ คนเกรงใจ ส่วนเรื่องเรียนเรียนมาด้านหนึ่ง แต่ทำงานอีกด้านหนึ่ง
โหชุดแรกของการทำนายพี่พีทพูดไม่เหมือนคนอื่นคิดไม่เหมือนคนอื่นยังไงคะพี่
ก็จะบอกว่าที่อาจารย์พูดมานี่100%ครับ
ร้อยเลยเหรอคะ
200% ครับ
โหชุดแรกให้ 200
ใช่ ก็เป็นคนที่ชอบทุกอย่างต้องมาก่อนการกว่าคนอื่นๆเสมอไม่ใช่คำว่าเพราะว่าอีโก้หรือว่าอัตตาแต่มันเกิดขึ้นจากมุมมองที่เรามีคือผมเป็นคนที่
อ๋อ ค่ะ
เกิดต่างประเทศมาโตเมืองไทยตอนเด็กแล้วก็ไปโตต่างประเทศตอนวัยรุ่นแล้วกลับมาที่นี่แล้วก็ด้วยความที่เป็นพีท ทองเจือเรามีชื่อเสียงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแล้วก็ไปโตเมืองนอกในแง่การดำรงชีวิตเนี่ยครับ
ค่ะ
ในการที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็น social worker คือเป็นคนทำงานในสังคมเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราทำงานทีวันหนึ่งได้แสนล้านต่อวันแต่พออยู่ที่อเมริกาเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราไปทำงานเหมือนทุกๆคนที่ทำงานก็
ล้างจาน
ล้างจานไม่ถึงขนาดก็เป็น
เสิร์ฟ
waiter
อ๋อ
เป็นบาร์เทนเดอร์
ค่ะ
เป็นคนใช้แรงงาน ทำลักษณะต่างๆนานาเนี่ย ก็จะเคยได้วันละหมื่นวันละแสนหรือวันละล้านไปถึงที่เมืองนอกเนี่ยทำงานได้แค่วันละ10 บาท
เออหลักสิบเหรียญใช่ไหมคะเออ
หลัง 5 บาท 10 บาทอะไรทำนองนี้
ค่ะ
มันทำให้ผมเห็นความแตกต่างของจุดที่มันต่ำที่สุดและจุดที่สูงที่สุดคราวนี้พออยู่ตรงนี้พอเราเห็น วันนี้ก็เคยได้เยอะก่อนนี้ได้น้อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เราเนี่ย มันหล่อหลอมพอเวลาผ่านไปมันหล่อหลอมให้เราเนี่ย เลือกแนวทางทำความคิดและการประพฤติปฏิบัติตัวเอง แล้วก็มุมมองต่างๆตามวิธีที่เราต้องการได้
ส่วนเรื่องการเรียนนะคะเห็นอาจารย์ลักษณ์บอกว่าดูจากดวงดาวของพี่พีทแล้วเนี่ยอาจจะเรียนมาแล้วทำงานไม่ตรงสายหรือว่าไม่ได้เรียนตามระบบอันนี้เป็นยังไงคะเรื่องนี้
ก็ไม่เรียนตามระบบเลยครับเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าทุกคนไม่ทราบเนี่ยผมจริงๆแล้ว truly เลยผมเป็น graphic designer
อืมว้า
เป็น graphic designer ใช่แล้วผมก็ถนัดเรื่อง
ว เออ
art แต่ผมไม่ทำงาน ตรงๆที่เป็น graphic designer แต่ทุกๆงานที่ผมทำเนี่ยผม
ค่ะ
apply ความเป็น art และความเป็นกราฟิกเข้ามาหาตัวผมเสมอ
อ๋อ
แม้กระทั่ง character การวางตัว ทุกๆอย่างของผมจะเป็น art หมด
คุณฟังนะดวงเนี้ยเป็นดวงชะตาที่แปลกถ้าหมอดูได้ดูแล้วไม่เห็นว่าคุณเป็นใครก็ต้องพับเสื่อทิ้งมันดูยาก นะคือมันไม่ได้เป็นปกติอ่ะ คือเมื่อกี้เนี่ยก็บอกกับเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกหน่อยว่าผมจะต้องดำเนินวิถีทายไปยังไงก็ปรากฏมีมนุษย์ต่างดาวไว้แวบขึ้นมาในหัวเลยมันเป็นสัญญาณนะ
ฮะ
สัญญาณที่แวบเข้ามาในหัวอาจารย์ลักษณ์จะเกี่ยวข้องกับดวงชะตาพี่พีทอย่างไร
เหมือนกับว่าคุณสื่อสารทางโทรจิตไปถึงมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวมาแวบมาอยู่ข้างหลังคุณไม่ใช่ผี
ไปแล้วอ่ะ
Oh my god.
พี่พีท
ยิ่งฟังยิ่งขนลุกรับชมกันต่อช่วงหน้าครับ